สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Civic FB เข้ามาจัดความหนึบให้รถด้วยการเปลี่ยนสตรัทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นสตรัทยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นสตรัทที่จะใส่กับ Honda Civic FB นะคะ เป็นสตรัทของ Silver รุ่น NeoMax วัน นะคะ ตัวนี้ปรับได้ สามสิบ ระดับนะคะ ค่ะสำหรับ Honda Civic FB ที่เข้ามาจัดความหนึบให้รถด้วยการเปลี่ยนสตรัทก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นสตรัทของ Silver รุ่น NeoMax วัน นะคะ ปรับได้ สามสิบ ระดับนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความนุ่มแล้วก็หนึบให้รถนะคะ ที่สำคัญลูกค้า Civic FB นะคะ โหลดลงประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักไปเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Civic FB มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max Tire สวัสดีค่ะ